ทำไม คนถึงมาหาคุณเยอะ คุณเคยรู้ไหม มีลูกค้าเยอะมากที่เขาอะไม่สามารถที่จะยกแขนได้สุดได้ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำ และบางคนได้แค่นี้ คุณเคยที่จะบอกเขาไหมว่า นี่นะ มันเกิดจากการบาดเจ็บของหัวไหล่ ดังนั้นลูกค้าที่สามารถหมุนได้นะ ดูสิ บางคนเนี่ยหมุนได้ไม่เยอะ หมุนได้เท่าไหร่ ไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา บางคนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา บางคนได้ สี่สิบห้า องศา คุณรู้ไหมอะว่าตัวคุณเนี่ยช่วยคนได้เยอะ ขอบคุณมากค่ะ คุณยายใจดี รู้ไหมว่าคุณช่วยคุณได้เยอะ เขาอะ ครูจะบอกนะ ถ้าคนเขามีความรู้ เขาจะไปออกกำลังกาย เขาจะยืดหยุ่นสเตรชชิ่ง แต่คนที่เขาแบบมีความเครียดเยอะๆ เขาลืมดูตัวเองเนี่ย เขาอะจนไหล่ติด ยกไม่ได้ อยู่สภาพแบบเนี้ย แล้วต้องผ่าตัด แล้วการผ่าตัดเสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา เสียทั้งความรู้สึก ไม่พอ พอผ่าตัดกว่าจะดีขึ้นอีก แล้วความมีสมรรถภาพในครอบครัว ในกับภรรยา ทำอะไรไม่ได้ ทำการบ้านไม่ได้ เสียความเป็นเชิงชายอีก สูญเสียภาพลักษณ์อีก คุณคิดดูสิคะ ว่าคุณขาดความรู้เรื่องอะไร ถ้าคุณอยากเป็นหมอนวดที่ได้รายได้ที่ดี คุณจะต้องเพิ่มรู้ว่า เฮ้ย อาทิตย์นี้ฉันต้องรู้เรื่องอะไรเพิ่มวะ เฮ้ย ฉันต้องเรียนรู้เรื่องของการสื่อสารกับลูกค้าไหม ฉันต้องเรียนรู้เรื่องของการปิดการขายไหม นี่ค่ะ คือสิ่งที่จะต้องทำให้คุณพัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้นครูบอกเลยว่า ใครดูแลรักษาหัวไหล่นะคะ ได้ดีนะ คุณเอ้ย คุณยิ่งจะมีรายได้มากกว่ามากนะคะ เพราะฉะนั้นครูมีเวลาน้อยนะคะ ครูก็จะไปเร็วๆเด้อ ครูจะไปเร็วๆนะ เพราะฉะนั้นต่อไปคุณเห็นไหมคะว่านี่คือสิ่งที่เราอะหลายคนมองพลาด แล้วครูบอกแล้วนะ ให้ไปติดตามครู ถ้าใครเพิ่งเข้ามาฟัง ไปดูใน YouTube ครูค่ะ ใครที่อยู่ใน YouTube ครูเอาปากกามาจดเขียนนะ เขาส่งข้อความหาครูแบบครูคะขอบคุณนะคะ หนูมีรายได้เยอะแล้ว หนูอย่างนั้นหนูอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นครูจะบอกว่า คีย์สำหรับครูโรส ถามตัวเองก่อนว่าคุณแค่ต้องการเปิดร้านนวดเพียงเพราะวอน หรือว่าต้องการเปิดร้านนวดเพราะว่าคุณนีด นี่คือคีย์สำคัญค่ะ คีย์สำคัญค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ว่าคุณวอน คุณก็จะอยู่อีกแบบหนึ่ง คุณก็จะไม่เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าใครอยู่ที่นีด มาดูข้อนี้ มาดูข้อนี้เลยค่ะ เพราะว่าข้อนี้นะ ข้อนี้จะทำให้คุณเห็นว่าเราอะสามารถช่วยลูกค้าได้เยอะเลย ใครดูแลระบบหลังระบบต้นคอระบบหัวไหล่คนเป็นเยอะมาก ดังนั้นหน้าที่ของคุณ การที่คุณจะทำให้ลูกค้ารักคุณและติดคุณแล้วก็มาที่ร้านคุณเนี่ยนะ คุณจะต้องทำแบบนี้ค่ะ คุณจะต้องหนึ่งเวลาที่คุณโพสต์ เวลาที่คุณทำอะไร คุณจะต้องทำให้เห็น end goal ว่า เฮ้ย ถ้าไม่ออกกำลังกายนะ ถ้าไม่มาหาฉันนะ ไหล่ติด จ่ายเงิน เสียเวลา เสียอนาคต เสียภาพลักษณ์ รวยแค่ไหน สุขภาพเสีย เสียภาพลักษณ์ ก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ ก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ เพราะฉะนั้นถึงคุณคิดดูสิว่าหน้าที่ของคุณช่วยเหลือคนได้มากขนาดไหน เพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่าให้เรารู้จักคุณค่าของตัวเราเองนะคะ รู้จักคุณค่าของตัวเราเองว่าเราอ่ะช่วยคนได้มากแค่ไหน ต่อไปครูจะบอกว่าวิธีการอีกอันนึงนะคะ ครูกำลังจะบอกว่าวิธีการนี้ แป๊บหนึ่งค่ะ ลบ ลบ โอเค ลบ แป๊บหนึ่งค่ะ คุณรู้ไหมคะ อันเนี้ยต้องขอบคุณลูกค้าครูมากเลยค่ะ ครูจะให้ดู ลูกค้าท่านนี้นะ ทำไมอ่ะเขาถึงยอมจ่าย ทำไมเขาถึงยอมจ่าย ลูกค้าท่านนี้เป็นวิศวกร แล้วลูกค้าท่านนี้เคยไปนวดมาตั้งหลายที่ สามเดือนที่แล้ว นวดเป็นสิบ ยี่สิบสี่ครั้งแล้ว ลูกค้าคนนี้เคยได้รับการฉีดยาแล้ว ลูกค้าคนนี้เคยไปหาหมอนวดสารพัดนวดแล้ว แต่เขาบอกได้เลยว่าในชีวิตฉัน ฉันไม่เคยเจอหมอนวดที่ใส่ใจฉันขนาดนี้ ตรวจฉันละเอียดขนาดนี้ อันนี้ภาพก่อนนวด ภาพก่อนนวด เขาอยู่ในสภาพนี้ ลุกขาออกมาก็ไม่ได้ ถ้าเขาเนี่ย สามเดือนที่แล้วอ่ะ ถ้าเขามาเจอครูก่อน เขาคงไม่ได้เจอปัญหาแบบนี้ และครูขอบอกทุกคนว่า นี่คือเวลาการสะสม การที่ลูกค้าติดมาขนาดนี้มากกว่าสามเดือน การดูแลเนี่ยจะต้องดูแลทุกอาทิตย์ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของหมอนวดไทยคือ เราต้องรู้เรื่องของทำอย่างไรอ่ะ ลูกค้าถึงจะเชื่อใจเรา ทำอย่างไรอ่ะ ลูกค้าถึงจะไว้วางใจเรา ทำอย่างไรอ่ะ ลูกค้าเขาถึงจะรู้ว่าเราจริงใจกับเขา ทำอย่างไรอ่ะ ลูกค้าถึงจะรู้ว่าเขาจ่ายเงินแล้วคุ้ม คีย์อันนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นครูจะบอกว่าคนที่มาหาครูเนี่ยครูจะสอนเรื่องการตรวจร่างกายการซักประวัติทุกครั้ง และเรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆใครที่ไม่มีการตรวจร่างกายการซักประวัติคุณไม่ใช่หมอเทวดา คุณเป็นหมอนวดคุณสามารถทำได้ค่ะการซักประวัติตรวจร่างกายจะต้องมุ่งเน้นและก็เจาะลึกเขาถึงจะกล้าที่จะบอกคุณ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ตอนสุดท้ายครูจะบอกว่าเขาสามารถหลังเขาตรงนี้นะหลังเขาตรงนี้เขาสามารถหน้าอกเขาตรงนี้ติดกับฝาผนังได้แขนเขาก็สามารถมูฟได้ ดังนั้นแม้จ่ายเท่าไหร่เขาก็จ่ายค่ะค่านวดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเขาจ่ายสองร้อยไอโลเขาก็จ่ายค่ะ แล้วเขาก็ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก นี่คือคีย์ค่ะ ว่าถ้าใครนิดอยากเป็นหมอนวดมืออาชีพมีรายได้ที่ดีคุณจงเปลี่ยน กระดาษที่คุณซีร็อก ออกไปไอ้ที่เห็นเห็นนะมันไม่ใช่ แต่คุณจงไปเอากระดาษที่ซีร็อกคือไปเสพคนที่เขาทำได้ แล้วทำได้แบบไม่ใช่เด็กเส้นนะเพราะมันมีบางคนเนี่ยที่เขาทำได้แบบเด็กเส้นเธออย่างนั้นเธออย่างนี้อันนี้เป็นเรื่องของคนอื่นแต่ครูโรสจะบอกว่าครูเน้นการทำงานคุณภาพการจริงใจกับลูกค้าการที่คุณไม่เอาเปรียบลูกค้า เพราะฉะนั้นคีย์วันนี้นี่คือสิ่งสำคัญ ที่ครูจะบอกคุณว่าคุณก็สามารถทำได้ และทำได้ดีด้วยนะคะ ต่อไป